ต่อแต่นี้เราจะได้เจอกัน
อ่ะร้องไว้ร้องไว้
ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย
สุดท้า
หวังดีว่าไม่มีความหมาย
ย
ถึงจะจะไปฉันก็ต้องตัดใจ แต่คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ เธอเดินไปคุยกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเราอุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว
ดิจิทัล Lunla
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Digital Lunla นะคะ วันนี้มาพบกับฝ้าย Olunlaa ค่ะ
ตาล Olunlaa ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปร้องคาราโอเกะ แต่ว่าไม่ต้องเสียบสายเสียบไมค์ต่อจอไม่ต้องทำอะไรเลยนะแค่มีมือถือนะคะ
อืม
หรือว่าแท็บเล็ตที่บ้านก็คือร้องได้เลย
อืม ไม่ต้องมีทีวีเหรอเครื่องเสียงไม่พร้อมไม่ต้องอืม
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยค่ะ กับหูฟังถ้าจะให้เสียงมันดีนะร้องได้เลย
แล้วมันมีเพลงอะไรบ้างอ่ะ
อุ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพาไปดู
อืมเขาชื่อแอปอะไรนะเมื่อกี้นี้
นะคะ ชื่อแอปว่า Smule ค่ะ
อ๋อเออเออเออ
Smule ช่วงนี้กำลังฮิตมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า ถ้าเราอยากจะร้องคาราโอเกะเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจากการทำอะไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ดิจิทัล Lunla
ก่อนที่เราจะไปร้องเพลงกัน เราก็ต้องมาเลือกเพลงที่จะร้องก่อนใช่ไหมคะ พอเราเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะโชว์ list เพลงต่างๆที่มีนะคะ ในเมนูหนังสือเพลง พี่ๆสามารถสไลด์เพื่อที่จะดูรายชื่อเพลงที่ต้องการได้เลย หรือว่าถ้าในนี้ยังไม่มีเพลงที่ถูกใจ พี่ๆสามารถกดค้นหาเพลงหรือนักร้องด้านบนได้เลยนะคะ พิมพ์ชื่อเพลง ชื่อนักร้องที่เราต้องการเข้าไปได้เลย แต่ว่าถ้าตอนนี้เราได้เพลงที่เราอยากจะร้องแล้วนะคะ ก็คลิกที่คำว่าร้องเพลงได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะ ที่แอปพลิเคชันจะถามเราว่าเราต้องการที่จะร้องเพลงในรูปแบบใด โดยแอปพลิเคชันนี้สามารถร้องคาราโอเกะแบบเดี่ยวก็ได้ หรือจะร้องแบบคู่นะคะ duet กับเพื่อนๆคนอื่นในแอปพลิเคชัน ซึ่งตอนนี้เราใช้แพ็กเกจฟรีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ได้เฉพาะฟีเจอร์ที่เป็นการเข้าร่วม หรือการ duet คู่กับเพื่อนๆที่อยู่ภายในแอปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย เมื่อเราคลิกเข้าร่วมมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับคลิปต่างๆของเพื่อนๆที่อยู่ในแอปพลิเคชัน เราสามารถเลือกคลิปไหนหรือเพื่อนคนไหนก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการจะ duet ถ้าเราเลือกได้แล้ว เราก็คลิกคำว่าเข้าร่วมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พี่ๆกดคำว่าดำเนินการต่อนะคะ ที่ปุ่มด้านล่าง ร้องแบบเต็มเพลงนะคะ ทีนี้เราก็มาเตรียมตัวร้องเพลงกันได้เลยค่ะ โดยจะเป็นการร้องสลับกับคู่ของเรานะคะ ตัวอักษรสีขาวเป็นเนื้อร้องของคู่ของเรานะคะ ส่วนตัวอักษรสีฟ้านะคะ จะเป็นท่อนที่เราจะต้องร้อง เขาก็จะขึ้นแค่ดนตรีบรรเลงเฉยๆนะคะ เหมือนตอนที่เราร้องคาราโอเกะที่ห้องเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายไหมเอ่ย เราก็สามารถสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับการร้องคาราโอเกะตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่อร้องจบเพลงแล้วนะคะ ก็จะถึงขั้นตอนการบันทึกเสียงค่ะ ที่เราเพิ่งจะร้องไปนะคะ พอเข้ามาถึงหน้านี้ให้กดดำเนินการต่อได้เลยนะคะ โดยที่เราสามารถแชร์คลิปนี้ไปยัง Facebook ก็ได้ หรือจะไปที่ ไลน์ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าถ้าเราไม่แชร์ไปไหนเนี่ย เราก็กดที่คำว่าเสร็จเรียบร้อย มุมขวาบนของจอมือถือ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าเราต้องการจะดูคลิปที่เราอัดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาดูได้ที่เมนูประวัติค่ะ พอคลิกที่เมนูประวัติแล้วนะคะ ก็จะเจอคลิปต่างๆค่ะ ที่เราเคยร้องเคยอัดไว้ เป็นยังไงบ้างคะ แค่นี้เราก็มีคาราโอเกะส่วนตัว อยู่ที่ไหนก็ร้องได้แล้ว พี่ๆลองไปใช้งานกันดูนะคะ ถ้าชอบร้องเพลงอะไร ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ
老板，老老，无来将开当死人不安，谁定你世间事，万极空好一时中欺负到。
โอเค เอาพอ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 น้องๆไม่กลับบ้านเหรอ มีกี่โมงกี่ยามกันแล้วฮะเราจะถ่ายถึงเที่ยงคืน ไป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 อ๋อเดี๋ยวก่อน ฝากติดตามนะคะ Facebook YouTube แล้วก็ Line แอดโอลาลาค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Digital Lunla